โรงเรียนส่องดาววิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ แปดสิบแปด หมู่ เก้า ตำบลส่องดาว อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร โรงเรียนส่องดาววิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ โดยมีการกระจายอำนาจการบริหารจัดการตามระดับการศึกษา สอง ระดับได้แก่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สีประจำโรงเรียนคือ ม่วงแสด สีม่วงคือ ความรัก ความเสียสละ และความผูกพันที่มีต่อสถาบัน สีแสดคือ ความเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม มีวินัย และมีความรู้ ปรัชญาของโรงเรียนคือ สุวิชาโนภวังโหตุ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ อัตลักษณ์ของสถานศึกษาคือ โรงเรียนส่งเสริมความเป็นวัฒนธรรมไทย เอกลักษณ์ของสถานศึกษาคือ วัฒนธรรมเด่น เน้นคุณธรรม นำความรู้ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบห้า คน ปัจจุบันมีผู้อำนวยการคือ นายเอกชัยวรรณทอง รองผู้อำนวยการคือ นายเกษมสุขอันตรโลก และนางมาริสาเสียนกระโทก ปัจจุบันมีบุคลากรทั้งหมด สี่สิบสี่ คน ได้แก่ ข้าราชการครูจำนวน สามสิบเจ็ด คน ครูอัตราจ้างจำนวน สอง คน ครูธุรการจำนวน หนึ่ง คน ลูกจ้างประจำจำนวน หนึ่ง คน และลูกจ้างชั่วคราวจำนวน สาม คน โรงเรียนส่องดาววิทยาคม จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน คำนึงถึงความถนัด ศักยภาพ และความต้องการของผู้เรียนเป็นสำคัญ หลักสูตรส่งเสริมความถนัดเฉพาะด้าน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น แบ่งออกเป็น สี่ แผนการเรียนคือ แผนการเรียนภาษาอังกฤษคอมพิวเตอร์ แผนการเรียนคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์ แผนการเรียนศิลปะพละศึกษา และแผนการเรียนการงานอาชีพ หลักสูตรปกติในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย แบ่งออกเป็น สอง แผนการเรียนคือ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ และแผนการเรียนศิลป์ธุรกิจสมัยใหม่ โรงเรียนจัดการเรียนเชิงรุก Active Learning ตามนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ มุ่งให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติ เกิดการเรียนรู้อย่างมีความหมาย สร้างองค์ความรู้ได้ มีความเข้าใจในตนเอง ใช้สติปัญญา คิด วิเคราะห์ สร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรม สู่นวัตกรพอเพียง ที่สอดคล้องการมีสมรรถนะสำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะวิชาชีพ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Smart Down Model S Specific จัดการเรียนการสอนผ่านค่าเป้าหมายมาตรฐานการศึกษา M Morality ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ A Activity and Active Learning จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตร และจัดการเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติ R Ready เตรียมความพร้อมให้ผู้เรียนในการเรียนรู้ตามหลักสูตร T เทคโนโลยี ส่งเสริมทักษะการใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้อย่างถูกต้องและปลอดภัย D Design ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน และตรงตามมาตรฐานตัวชี้วัด A Apply for Life Skills ส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และทักษะอาชีพ O Outstanding Knowledge and Skill สร้างเสริมความรู้และทักษะตามความถนัด โดยมีกระบวนการตามวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ครูผู้สอนทุกท่านมีการวิเคราะห์หลักสูตร และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning รวมไปถึงการจัดกิจกรรมส่งเสริมด้านดนตรี กีฬา ศิลปะ และเทคโนโลยี ตามความต้องการและความถนัดของผู้เรียน การใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ครูผู้สอนวิเคราะห์และวางแผนการสร้าง จัดหา และใช้สื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ที่ทันสมัย หลากหลาย และสอดคล้องกับวัตถุประสงค์การเรียนรู้และผู้เรียน การวัดและประเมินผลผู้เรียนตามหลักสูตร โรงเรียนส่องดาววิทยาคม มีการกำหนดโครงสร้างและจัดหาเครื่องมือ วิธีการวัดประเมินผลที่หลากหลายให้สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัด และการทดสอบ โอเน็ต ที่สามารถใช้ประเมินตามสภาพได้จริง การขับเคลื่อนกระบวนการวิจัยที่พัฒนาการจัดการเรียนรู้ ครูผู้สอนได้มีการวิเคราะห์สภาพปัญหาในปัจจุบัน กำหนดแนวทางหรือนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้เพื่อแก้ไขปัญหา รวมถึงการสร้างและพัฒนาเครื่องมือ และนวัตกรรมที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาที่ต้องการ โรงเรียนส่องดาววิทยาคม ได้รับการประเมินรางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ บี อี ซี คิว เอ ในระดับ เอส ซี คิว เอ ของโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล การขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีกิจกรรมส่งเสริมความรู้ความสามารถ ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน มีการดำเนินกิจกรรมลูกเสือ ยุวกาชาด รวมไปถึงกิจกรรมส่งเสริมการแสดงออกถึงความสามารถด้านดนตรี ศิลปะ และกีฬา โดยการนำของผู้อำนวยการเอกชัยวรรณทอง ขอขอบคุณครับ